ครูรักการอ่าน นางบรรจบโนนพิลา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนมุกดาหาร ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน และภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คาบต่อสัปดาห์ เป็นหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หัวหน้างานห้องสมุด และเลขานุการงานศูนย์ข่าวเยาวชนไทยโรงเรียนมุกดาหาร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานสอน จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือ ครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่น ครูผู้จัดทำแบบแผนการสอนดีเด่น นอกจากงานสอนแล้ว ครูบรรจบโนนพิลา ยังเป็นวิทยากรรับเชิญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร จัดอบรมครูบรรณรักษ์ ในหัวข้อการพัฒนาห้องสมุดโรงเรียนให้มีชีวิต เป็นวิทยากรนำเสนอ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน Best Practice และอื่นๆอีกมากมาย และยังได้ทุ่มเทเสียสละเวลาในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ งานระดับชั้นได้ส่งเสริมให้นักเรียนเขียนโครงการเพื่อจัดทำกิจกรรมเพื่อสังคม การจัดค่ายโครงงาน เพื่อฝึกให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ และกิจกรรมที่ครูบรรจบโนนพิลาได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ในการจัดกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งพอจะสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง โครงการอ่านวันละนิดจิตแจ่มใส สอง โครงการแรลลี่การอ่านรายวัน แรลลี่การอ่านรายสัปดาห์ สาม โครงการรักการอ่านเฉลิมพระเกียรติ สี่ โครงการบันทึกคุณธรรมจริยธรรม และการดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ห้า โครงการการประกวดการ์ดความดี หก โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งกิจกรรมน้อมนำการอ่าน เจ็ด โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ซึ่งมีกิจกรรม คือ ยอดนักอ่านประจำภาคเรียน ยอดนักอ่านประจำปี นักเรียนผู้ยืมหนังสือมากที่สุด นักเรียนที่เข้าใช้บริการห้องสมุดมากที่สุด การประกวดคำขวัญรักการอ่าน การตอบปัญหาแปดกลุ่มสาระ จากการที่มุ่งมั่นในการสอน การทุ่มเทเวลาในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆ จึงส่งผลให้เกิดผลงานแก่ผู้เรียนดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การนำเสนอโครงงานโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาค การประกวดโครงงานนักเรียน มูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง การแสดงละครสั้นภาษาอังกฤษ รางวัลนักเรียนยอดนักอ่านระดับภาค ผลงานที่เกิดแก่ตนเองได้แก่ ครูดีในดวงใจ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลครูสอนดีจังหวัดมุกดาหาร ครูผู้ส่งเสริมการอ่านดีเด่น จะเห็นว่าครูบรรจบ โนนพิลา เป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ทั้งจากการอ่านหนังสือ การศึกษาค้นคว้าจากสื่ออินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะได้องค์ความรู้ที่ใหม่ทันสมัย ในการพัฒนาตนเอง พัฒนางานให้ก้าวไปข้างหน้าต่อไป ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินครูรักการอ่าน ด้วยความเคารพยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ